แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
ไหน
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
ตีบอลใช่
มายืนให้
อุ้ย
ได้เวลาเข้าร่วมกันแล้วเพื่อนไปใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่เห็นตรงเลยเนี่ย
อุ้ยต้องรออีกนานหน่อยอ่ะ
พี่อยู่ไหนอะ
เข้าไปเลยอ่ะเข้าไป
เราต้องรออีกนานเพราะเขาเพราะเขาลงแข่ง
เข้าไปยังใครหิวแล้วมั้ง
ไปหมดแล้ว
นี่นะคะทุกคน
ไปเลย
เขาลงแข่งไปหมดแล้วก็
พูดเลยพูดเลย
ก็ต้องรอไปหน่อยอ่ะ
ทุกคนพูดเลย
ใช่เขาลงแข่งแล้วเราต้องรอ
ต้องพูดดังๆนะพูดดังๆ
เราต้องรอ
มันต้องรอเพราะเขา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 ลงไปหมดแล้ว
เพราะว่า ใช่
กี่นาที
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
อันนี้ไปลงปกดีกว่าอันเนี้ยโอเคโอเคเจ
เฮ้ยหนูวะ เราห้ามแพ้
เออเออ
มาเยอะโอเค
นะเกมเนี้ย
โอเค
ใช่เราจะแพ้ไม่ได้
ลืมบอกไปว่าวันนี้เรามาเล่นกับ
พี่ฮีโร่พี่ตินพี่พี่เอ้ยน้องพี่พาว ก็
เจเจตั้งใจแล้วก็น้องตรงเล่นเยอะ
เจตัง
ใช่ค่ะทุกคน
มาก คือเป็นเป็นลูกของเพื่อนมามีเอง แล้วก็มี พี เอฟ ซี แบทแมน
อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
แบทแมนเป็น เอฟ ซี เหรอ
ไม่ บี เอฟ ซี ของแบทแมนก็มาเล่น
ใหญ่
อ๋อใช่
กี่นาทีถึงเข้าได้เนี่ย
อีกสี่สิบผู้ติดตามจะใกล้ห้าพันแล้ว
อ๋อ
ทุกคนช่วยกดติดตามหน่อย
นี่ค่ะทุกคน
ช่วยกดติดตามมาทุกคนเลยนะ
เก่งเก่ง
ต้องรอก่อน
โอเคโอเคได้ได้ งั้นกระโดด
คลิปมีแต่เด็กอะ
กระโดดเล่นนะกระโดดเล่นดีกว่า
พี่พาวเนี่ยมีแวว
กระโดดเล่นดีกว่า
อุ้ยเกมเริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เกม
เฮ้ยหนูยังไม่เริ่มเลยอ่ะ
มาเข้าสิเข้าวง ไปน้องพาอยู่
พาวมีแวว
มานี่
วงไหนอะ
วงที่ที่เป็นรูปดาบสองอัน
เข้าเร็วเข้าเร็ว
ไหนอะ
เดี๋ยวมันจะให้โบสแล้วจะเอาไหน
เอาด่านไหนกัน
โบสด่านไหน
เอาด่านนี้
บอลผีบอลผี
เอ้ยเอาบอลผีดีกว่า
เอาบอลผีบอลผี บอลผีบอลผี
หมดแรงเอาไหน
มีคนโบสโบสเจ็ด
บอลผี
คนแล้ว
เอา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 สุสาน เฮ้ยเอาเอาแผ่นแผ่นฐานด้วย
ไหนไหน
ไหนไหนไหนแผ่นเอาเอาเอาคนอันที่คนมีเยอะที่สุดอะ
เอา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 อะไร
บอลผี
บอลผี
เอาบอลผี
บอลผี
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 มาแล้ว
เย่ มา สุดโกงเอา
มาดิมาดิ
มันไม่โกงไม่ได้
มาดิมาดิ
ตี เอาตีมาดิตีมาดิอีนี่
มันมาดิมันมาดิ
ตีมาดิอีนี่
มาดิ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 
กดอันนี้คือกดดี
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยตรงเฮ้ยเมื่อกี้ต้องตีได้ด้วยเฮ้ยตรงเก่งต้องเก่งอ่ะ
ไอโยวาตามบ้านโบ
ต้อง กดตรงนี้คือกดตีเมื่อกี้ต้องเก่งมากเลยอ่ะ
มาดิมาดิ มันตีไม่ได้ดิ
พี่ พี่ตีเข้า
ต้องให้บอลมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่เข้าคน
มาดิ
ตอนด่วน
มาดิมา
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่หมามีอันนั้นน้องพี่พาว
พี่ฆ่าคนได้สองคนแล้ว
พี่ฆ่าคนได้สองคนแล้ว
มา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 
ไหนโอ้
คลิปนี้เป็นคลิปที่วุ่นวายที่สุดเลยค่ะ
ยตาย ตายตาย
เจ๊ส่งบอลส่งบอลมาให้แม่หน่อยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตาย
ตรงนี้เดียว
ต้องรอต้องรอใหม่อ่ะของหนูตาย
อ๋อตายอยู่ตายอยู่
อ๋อบอลมา
ตรงตายอยู่
เมื่อกี้หนูเห็นตรงเล่นเก่งมากอะ
เฮ้ยเจ็บแต้มช่วยได้อะอุ้ยไม่น่าเข้าไปด้วยเลย
โอ้ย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 
ไม่น่าเข้าไปด้วยเลยตายเลยเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะ
หนูก็เหมือนกันหนูตาย
เออ
ไม่น่า
พี่เห็นหนูไหม
ผมก็บอ
เฮ้ยเห็น ไหมน่ะที่มัน
แต่ตอนนี้เจเจกับแบทแมนยังไม่ตายเลย
ใช่หนูแข่งกับเจเจอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เย้เย้เย้
เฮ้ยแล้วแบทได้ของสีแดงปะเนี่ยตอนเปิดคลิปแบบว่าเล่นอะไร
เฮ้ยกูตีกันอยู่ไม่เสร็จอีกเหรอ กูตีกันไม่เสร็จอีกเหรอ
ยอมนะคนหนึ่งดิ
เอ้ย
ขอโทษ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 ค่ะขอโทษ เอามาแข่งใหม่ก็มันไม่ตายทีคนอื่นเขารออยู่
ตีไม่ตายกันสักทีเนี่ย กระโดดอยู่นะ กระโดดอยู่
ขอโทษขอโทษ
ขอขอแอดด้วยได้ไหมกลับไปเนี่ย
ก็แอดแล้วไง
เอากิน
เนี่ยเกมนี้อ่ะเล่นไปก่อน
โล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 
แบทยอมตายดิทุกคนตายหมดแล้วอ่ะ
หนูยังไม่ตายหนูจะเล่น
คนหนึ่งเขาตายหมดแล้วรออยู่
เอ้ยหนูเห็นพี่แล้วหนูเห็นพี่ตั้งใจแล้วหน้าเหมือนหนูเลย
ต้องไปใกล้ๆต้องไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆไปใกล้ๆอีก
พี่ตั้งใจชุดสีเขียวใช่ไหม
นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ไป
นี่หน้า
เออ
ใกล้ๆ
เหมือนหนูเลย
เออต้องไปใกล้ๆมันถึงจะจะยิงได้
อืม เกม
ดูด้วย ไม่ได้
ไม่รู้
เปลี่ยนเกม
นี่มันกลุ่มพี่ๆไม่ใช่กลุ่มน้องๆ
เฮ้ยตีตีให้
ว่ายเนาะ ว่ายว่ายว่าย
สงสารท้อง
โอ๊ยจริงโอ๊ยตายตายตายผมตายผมตายเลย
ไอ้พร้อม
เฮ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณ
เข้าวงมาทีเนี่ยกระโดด
อย่า
สิบนาที
อยู่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อัดคลิปอยู่ ไว้
อะไรนะมันมีไม่ได้ยินเด็กเสียงดังเกินอะไรนะ โอเค
ไว้เนาะ ไว้ไว้ นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะเล่น
เริ่มเหรอ
เฟื่อ
ยังไม่เริ่มเลย
สู
เมื่อไหร่คนจะตายกันอ่ะ
้
ไว้
เฮ้ยมันมีท่าให้เต้นด้วยเพิ่งรู้
ไว้เลย
มาแล้วไปโบสถ์กัน
เอ้ยมันไม่โหลดกันนะ
เฮ้ย F
ขอเติมวี
ขอขอขอไปกินเฟรนช์ฟรายดี
ไอพี ได้ปะ
เอฟ ซีผมชนะ
กว่า
ขอเติมได้ปะอยากเติมอ่ะ
ขอกินได้เปล่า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 
เติมดีกว่า ขอไปเติมตังค์แป๊บ
ขอกินได้เปล่า
ขอไปเติมแป๊บนี่เจ้าดาบเลย
ไหนอะเติมตรง
ตรงมาเล่นกับพ่อ
เดี๋ยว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 ค่อยเติม
เฮ้ยเขาบวชแล้วตรงนี้เหรอ
เขาหมดแล้วเขาหมดกันแล้วเขาหมดแล้วเอาเอาอันกลางอันกลาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูเอา
อันกลางใช่ไหม
อยากอยากได้
กลางเอาอันกลางเลย
อันกลางเย่
อันกลางอ่ะ
เอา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 อันกลางดูดิสื่อสารเอาสื่อสาร
เอาอันกลาง ไม่เอาอันกลาง
ดูสามมันก็เอากดอันกลางแล้วไงมัน
โอเคเอาสี่สี่ทีมสี่ทีม
โอ้ ไหนสีทีน่ะ
สี่ทีม
สี่ทีม
สี่ทีมสี่ทีม
เย่
อุ้ย
ไม่ค่ะ
คนเยอะมาก
อัดคลิปอยู่อ่ะ
ปะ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 
เฮ้ ย
ปะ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 
เอ้า ทำไมหนูยังไม่เริ่มอ่ะ
ปะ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 
เอาเล่นเกมเดียวกันเล่นด้วยกันหรือเปล่า
มานี่มานี่มานี่
สี่กับ
ทำไมหนูยังไม่เริ่มอ่ะ
มานี่มานี่
ขอบอลขอบอล
พี่ทำไมหนูยังไม่เริ่ม
เอาตาย
ขอบอลให้หน่อยดิ
เจ๊กระต่ายนะ
อืม
นี่ก็ได้ขอบอลดิ
ทุกคนสงสัยสงสัยเราจะแพ้
โอ้โหชนะแล้ว เฮ้ยมานี่เอาบอลมาเอาบอลมาเอาบอลมา ตีรัว
ลุยตรงตรงอ้าวตรงตรงยังไม่ยังไม่เลิกเล่นเหรอเนี่ยไอตัวตรงตรง
ๆนี่ไงพอตีไประยะประชิดมันจะ
ไม่ ตินไม่เรียกตัวเรียก
ไม่หนูเรียกตรงตรง
น้อง เด็กหมามีได้ยินพี่ตินเขาเรียกตัวนี้ไง
อ๋อ
พี่ตินต้องบอกว่าน้องนี่ตั้งใจนี่แบทแมนเปล่าโอเคไหมคะ ยังไม่ถูก
จำชื่อได้ไหม
โอ้
จำชื่อทุกคนได้ไหมเรียกชื่อ
จำ
เอาสองทีม
บอลผีเลย
ถ้าไม่เรียกชื่อก็เรียกน้อง
ไม่เอา
บอลผีดิบอลผีบอลผีสนุกบอลผีสนุก
ไม่เอา
บอลผี
ใจทุกคนใจเย็น
เอาทะเลทรายทะเลทราย
ทะเลทรายทะเลทรายไหนอันนี้เหรอ
อ่าเอาอันที่ตกลงร่วมกันได้อ่ะ
โอ้ my god
ๆอีกสี่นาที
เฮ้ยทะเลทรายทะเลทราย
เอาทะเลทราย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 
ทะเลทรายมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเล่นยังไงจ้า
ไม่ได้เล่นยังไงหรอก
โอเคเกมนี้เล่นง่าย
เก็บค่ะ
เฮ้ยเอาคนนึกว่าตรงตรง
เฮ้ย
เกมนี้เล่นง่ายที่สุดในโลก
เฮ้ยเอา
ไอ้บอลอะบอลอยู่ไหนอ๋อ
โดนลูกบอลผี
มาเนี่ย
อืมแพ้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 แล้ว
เอานั่นไง
มีได้บอล
ไม่ดูคนอื่นก็ได้โอ้ยแต่ดูแต่ละคนก็ได้เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงเนี่ย
พี่เจเจสู้กับคนนี้
ตัวนี้มันขึ้นไปข้างบนกระบองเพชรอะรอดูคนอื่นบ้างไหนตัวนี้
พี่หนูเจอพี่อ่ะไม่ใช่
ตาย
พี่ตั้งใจหนูเจอพี่ด้วยเจอพี่สิ
แบ๊ดแบ๊ดไม่ใช่
เล่นเล่นให้ไหมแบทเล่นอันนี้กิน
มันแมน
อะไรครับ
คือรอบหน้าเราจะถ้ามันทีมเดียวกันได้อะแบบเราอะแต่เดี๋ยวพี่ขอไปเติมตังค์ก่อนนะไหนเติมไปเติมก่อนโอ้โหสี่สิบเก้าแล้วค่ะโอ้โหนี่ก็ใช้ไปเยอะเกินเนาะไปใช้อะไรเนี่ยเจ็ดสิบเก้า Robux โอ้ให้สี่หมื่นร้อยสี่สิบห้า Robux นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือด่านวิ่งไวไม่อันนี้หนูไปเติมมาหนูไปเติมมาแล้วจะทำให้
เราต้องทำให้น้องหน่อยได้ไหมยังไม่ตาย
เนี่ยมันจะให้วิ่งไวขึ้นไป
เนี่ยอันนี้ได้วิ่งไวขึ้นไปหาไปเล่นเกมอื่นไหม
ไว้เปลี่ยนเกมนะคะ
ไม่ไม่เอาอ่ะเพราะอัดคลิปก็มันคือเกมที่เราต้องเล่นเต็มๆ
เล่นสิบนาทีแล้วก็ map ต่อไปเล่นเล่นเล่นอัดสอง map สอง map
ไปมามาไปไปมามา
เอาเอาบอลผีบอลผีบอลผี
มาเนี่ยมาเนี่ย
เอ้ย
บอลผีบอลผี
เกมไม่ได้เอาบอลผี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 เอาบอลเอ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้เอาอันนี้เอาอันแรก
เอาเอาอันแรกอันแรกไม่เคยเล่น
อันนี้
ไม่
อันแรกใช่ไหมอันแรกอันแรกบอลผีบอลผี
อย่าอยู่ใกล้กันนะ
อันแรกอันแรก
อันแรกใช่ไหม
อ้าวทำไมหนูกดไม่ทัน
ใครพิมพ์มาแบบ
กดไม่ทันค่ะทุกคนกดไม่ทัน
ไปไง
เอฟ ซี ไงเขาพิมพ์มาว่าอะไรล่ะ
สวัสดีครับ
เออบอกว่าอัดคลิปอยู่ครับ
อย่าอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งหนูเล่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพิมพ์บอก เอฟ ซี น้องแบทก่อน
เฮ้ย
อุ้ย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 
เมื่อกี้ตีโดนนะทำไมมันตีตีโคตรเก่งเลย
น้องแบทอัดคลิปกันอยู่ค่ะ
ใครพิมพ์มา
ใกล้ปิดคลิปแล้วค่ะ
ผมมีเพชรหนึ่ง สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสอง
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมที่พี่บอกมาเล่นมันค้างเพราะพี่ไปเผลอกดออก
อ่ะตายอีกแล้วเหรอพาว
ไม่ได้ตายหนูกดไม่ทัน
เน้นเก็บฟักทอง
พี่ไปเผลอกดออกอะเมื่อกี้ แล้วพี่เข้าใหม่มันกระตุกเลยอะ
อ่ะแบบไม่พูดเหรอลูก
อ้าวลืมพูด
โอ๊ยใจ ตาย
วิ่งตาย
หายาก
อ่ะปิดคลิปเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เราจะลา
พูดดีๆครับ
อย่าซ้ำก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ดูแชร์คอมเมนต์ด้วย เฮ้ยซอยจู